เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเทศไทยต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจอย่างรุนแรง เมื่อเกิดอุบัติเหตุรถไฟครั้งใหญ่ในพื้นที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้า ขณะที่รถไฟโดยสารสายทางไกลกำลังแล่นอยู่บนรางอย่างปกติ รถไฟขบวนดังกล่าวออกเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าไปยังจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเส้นทางที่มีผู้โดยสารใช้บริการจำนวนมากในแต่ละวัน ภายในขบวนมีผู้โดยสารมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนประกอบด้วยประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุและแรงงานที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือไปทำงาน ในช่วงเวลาที่รถไฟแล่นผ่านพื้นที่อำเภอสีคิ้ว บริเวณใกล้เคียงมีโครงการก่อสร้างระบบรถไฟความเร็วสูงที่กำลังดำเนินการอยู่ โครงการดังกล่าวมีการใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ รวมถึงเครนก่อสร้างที่มีความสูงและน้ำหนักมาก ขณะเกิดเหตุเครนก่อสร้างขนาดใหญ่เกิดการเสียสมดุลอย่างกระทันหัน จากนั้นได้พังถล่มลงมาในทิศทางเดียวกับรางรถไฟ และตกลงมาทับขบวนรถไฟโดยสารที่กำลังวิ่งผ่านพอดี เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ทำให้ทั้งพนักงานรถไฟและผู้โดยสารไม่สามารถหลบเลี่ยงหรือเตรียมตัวรับมือได้ แรงกระแทกจากเครนที่ตกลงมาทำให้ตู้โดยสารหลายตู้ตกรางทันที โครงสร้างของตู้รถไฟได้รับความเสียหายอย่างหนัก โดยเฉพาะตู้โดยสารตรงกลางขบวนซึ่งเป็นจุดที่เครนตกลงมากระแทกโดยตรง หลังจากนั้นไม่นานได้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นภายในบางตู้ อันเนื่องมาจากระบบไฟฟ้าและเชื้อเพลิงที่ได้รับความเสียหาย ควันหนาทึบเริ่มแผ่กระจายไปทั่ว ทำให้ผู้โดยสารที่ติดอยู่ภายในตู้เกิดอาการสำลัก หายใจลำบากและตื่นตระหนกอย่างหนัก หลายคนพยายามช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น บางคนใช้แรงทั้งหมดที่มีเพื่อดันประตูหรือทุบกระจกหน้าต่างเพื่อหนีออกมา ขณะที่บางคนพยายามอุ้มเด็กคนชราและผู้บาดเจ็บออกจากตู้โดยสารท่ามกลางเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ความสับสนและความโกลาหลสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง ผู้โดยสารจำนวนหนึ่งติดอยู่ภายในตู้ที่เกิดเพลิงไหม้และไม่สามารถออกมาได้ทันเวลา จากอุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสอง รายซึ่งถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ หลายครอบครัวต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ผู้ได้รับบาดเจ็บมีมากกว่า หกสิบ คน โดยบางรายได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกระดูกหักแผลไฟไหม้และการกระทบกระเทือนทางสมองผู้บาดเจ็บทั้งหมดถูกลำเลียงไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างเร่งด่วน ได้แก่โรงพยาบาลสีคิ้วและโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแพทย์และพยาบาลต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บ ท่ามกลางสภาพที่ผู้ป่วยเข้ามาพร้อมกันเป็นจำนวนมาก หลังเกิดเหตุหน่วยกู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงตำรวจและทีมแพทย์ฉุกเฉินจากหลายพื้นที่ได้ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือทันที การกู้ภัยเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากซากเครนและตู้รถไฟมีน้ำหนักมาก ต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการตัดและยกออก เจ้าหน้าที่ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังสูงสุดเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายเพิ่มเติมต่อผู้ที่ยังติดอยู่ภายในซากรถไฟ ปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือดำเนินต่อเนื่องยาวนานหลายชั่วโมงจนกระทั่งมั่นใจว่าไม่มีผู้รอดชีวิตติดค้างอยู่ภายใน เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมไทยอย่างมาก ประชาชนทั่วประเทศต่างติดตามข่าวสารด้วยความเศร้าโศกและแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามถึงมาตรการความปลอดภัยในการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ใกล้เส้นทางรถไฟ รวมถึงการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะเดียวกันอีกในอนาคต ภายหลังอุบัติเหตุทางการได้มีคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างในบริเวณใกล้เคียงทันที และตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงขององค์การพังถล่มของเครน รวมถึงตรวจสอบว่ามีความบกพร่องด้านมาตรฐานความปลอดภัยหรือความประมาทลินอเลอร์หรือไม่ รัฐบาลได้ประกาศให้ความช่วยเหลือเยียวยาแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ ทั้งในด้านค่ารักษาพยาบาลและเงินชดเชย อุบัติเหตุรถไฟที่อำเภอสีคิ้วครั้งนี้ ถือเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมทางรถไฟที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ไม่เพียงแต่สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย ทั้งในระบบขนส่งทางรางและในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ เหตุการณ์นี้จะยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทยอีกยาวนาน และเป็นเครื่องเตือนใจถึงคุณค่าของชีวิต และความรับผิดชอบที่ทุกฝ่ายต้องมีร่วมกัน เพื่อป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรม เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต